ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมใครสนใจซื้อขายรหัสเกม FIFA เกม ROV นะครับผมผมมีคนนี้มาแนะนำนะครับผมแอดฟินนะครับผมซื้อขายรหัส FIFA และรหัส ROV นะครับผมเครดิตแน่นๆนะก็ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างเลยนะครับผมโอเคตอนนี้ไปรับชมคลิปกันต่อเลยครับผม
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม poppulu และเกม FIFA Online สี่ นะครับผมวันนี้นะผมเราจะมาจัดทีมกันนะผมเป็น full team นักเตะที่เคยได้บัลลงดอร์นะครับผมที่มีในเกม FIFA Online สี่ นะครับผมก็ได้ไปหาข้อมูลมาแล้วนะผมนักเตะที่ได้บัลลงดอร์ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก นะครับผมถึงปัจจุบันเลยนะครับผมก็มีประมาณนี้นะเดี๋ยวขึ้นให้นะครับผมก็ถือว่าเยอะมากเลยนะโอ้โหเป็น ร้อยเป็นพัน <laughs> ไม่ใช่ พูดพูดไปงั้นแหละ มันเป็นเขาเรียกว่าไงมันมีคนที่เคยมีใน FIFA Online สามด้วยอย่างเช่นฟรานซ์เบคเคนเบลเออร์อะไรเงี้ยจอร์จเวอาร์นะครับผมแต่ FIFA Online สี่มันไม่มีนะครับผมก็นะ ไม่เป็นไรนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวไปดูนักเตะที่เราจัดกันไปแล้วดีกว่านะครับผม full team บัลลงดอร์นะครับผมจะเป็นยังไงไปดูกันเลยไป โอเคก็นี่เลยนะผมเป็น full team นักเตะที่เคยได้บัลลงดอร์นะครับผมก็มีประมาณนี้เลยนะสำรองสำรองนี่คือหามาได้ประมาณเท่านี้นะในเกม FIFA Online สี่ นะครับผม โอเคตัวแรกกันเลยนะเป็นโรนัลโด อาร์ เก้า นะครับผมได้บัลลงดอร์ปี สองพันสอง นะครับผมแล้วก็ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับผมสองปีนะโรนัลโด อาร์ เก้า นะครับผม แล้วก็ยูเซบิโอนะได้บัลลงดอร์ปี หนึ่งเก้าหกห้า นะครับผมโอเคเนาะเมสซี่นี่ก็ได้บัลลงดอร์หลายปีเลยนะครับผมก็ ปี สองพันเก้า สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง สองพันสิบห้า นะแล้วก็ปัจจุบันนี่ได้อะไรไม่รู้นะครับหาได้แค่ปี สองพันสิบหก นะ ปีกซ้ายกันบ้างนะผมเป็นโรนัลดินโญ่นะได้บัลลงดอร์ปี สองพันห้า นะครับผม ปีกขวาจอร์จเบสนะครับผมจอร์จเบสนี่ได้บัลลงดอร์ปี หนึ่งเก้าหกแปด นะครับผมโอเคนะ แล้วก็มาที่กองกลางนะลีวันโดนะครับได้บัลลงดอร์ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับผม พาเวลเน็ตเวดนะครับได้บัลลงดอร์ปี สองพันสาม นะครับผม มัตเทอุสนะครับผมโลธามัตเทอุสได้ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับผม บัลลงดอร์นะสำหรับมัตเทอุสนะครับกองหลังอีกหนึ่งตัวเป็นฟาบิโอคานาวาโรนะครับผมก็ได้บัลลงดอร์ปี สองพันหก ไปนะแล้วก็ อีกตัวหนึ่งเป็นเฟอร์จิลฟานไดนี่น่าจะเป็นบัลลงดอร์ปีปัจจุบันนะครับผมก็เลยเอามาใส่นะ <laughs> เพราะว่าบัลลงดอร์ของกองหลังมันมี สามสี่ คนนะแต่ว่ามันไม่มีในเกมนะจริงๆมันมีฟานเบคเคนเบลเออร์นะครับผมได้หลายปีเลยนะแต่ว่าไม่มีในเกมนะครับผมก็เลยเสียดายอยู่นะไม่งั้นครบเลยนะครับผมแล้วก็ ผู้รักษาประตูนะเป็นเลฟยาชินนะครับผมได้บัลลงดอร์ปี หนึ่งเก้าหกสาม นะครับผมเลฟยาชินนะ มาดูที่สำรองกันมั่งนะครับผมเป็นฮิสโตสตอยคอฟนะครับผมได้บัลลงดอร์ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับผมสำหรับสตอยคอฟคริสเตียโนโรนัลโดนะครับได้บัลลงดอร์ปี สองพันแปด นะครับผมปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ สองพันสิบหก นะครับผมที่หาได้ก็ประมาณนี้นะ โอเค มาโคฟานบาสเทนนะครับผมได้ สอง ปีแล้ว หนึ่งเก้าแปดแปด หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับผมมาโคฟานบาสเทนนะ โอเคนะครับ อันเดรเชฟเชนโกนะครับผมได้บัลลงดอร์ปี สองพันสี่ นะครับผมอันเดรเชฟเชนโกนะโยฮันคลับนะครับผมได้โหบัลลงดอร์อยู่หลายปีเลยนะ โยฮันครับมีปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง นะครับ หนึ่งเก้าเจ็ดสาม แล้วก็ หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ นะสำหรับโยฮันครับนะครับโอ้โหเทพมาก แล้วก็ซีนาดีนซีดานนะครับผมได้บัลลงดอร์ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับผมสำหรับซีดาน แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นโรแบร์โตบาโจนะครับผมก็ได้บัลลงดอร์ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม นะสำหรับบาโจแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเป็นไมเคิลโอเว่นนะครับผมก็ไม่ได้ซื้อเข้ามาทีมนะเพราะมันเต็มแล้วนะ โอเว่นนี่ได้บัลลงดอร์ปี สองพันหนึ่ง นะครับผมไมเคิลโอเว่นนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับนักเตะที่ เคยได้บัลลงดอร์นะเป็น full team นี้เลยนะครับผม full team ที่ได้บัลลงดอร์นะก็พยายามจัด เอฟ พี ให้มันพอนะก็ได้เป็นประมาณนี้เลยนะนักเตะก็ไม่ค่อยเก่งมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเอาต้องเอาตัว stat น้อยๆ เอฟ พี น้อยๆมาใส่นะก็เลฟยาชินนี่ก็ ปี NHD มีปีเดียวนะบวกห้านะ เอฟ พี สิบห้าเลยนะครับ ไม่รู้จะเหนียวหรือเปล่าแต่บัลลงดอร์นี่เหนียวแน่นอนนะ <laughs> โอเคนะครับผมเป็นแผน สาม สี่ สามเนาะก็ บัลลงดอร์นี่กองหลังมันได้น้อยนะครับผมก็เลยต้องเป็นแผนนี้นะ โอเคนะครับผมก็ team color สักนิดนึงนะมีบาซ่านะแล้วก็มีอินเตอร์นะที่เป็นบัลลงดอร์ มิลานนี่ก็เยอะอยู่นะครับผมประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวไปดูกันที่แท็กติกนักเตะกันก่อนเลยนะครับผมก็เป็นประมาณนี้นะแผน สาม สี่ สาม นะ <laughs> คือมันหลังน้อยก็เลยต้องใช้แผนนี้นะครับผม โอเค แท็กติกทีมก็เป็นแผนนี้เลย นะครับ แผนเปิดบอลร้อยนะครับเพราะว่าปีกวิงแบ็กจะได้วิ่งเติมนะครับผม บทบาทนักเตะกัปตันทีม กัปตันทีมเป็นเลฟยาชินไปเลยนะครับผมลูกโทษเป็นโรนัลโด อาร์ เก้า เตะมุม เตะมุมมาเป็นเน็ตเวทละกันนะแล้วข้างนี้ก็เป็นจอร์จเบสไปนะครับผมฟรีคิกโอ้โหลิวันโด ยิงดีมากเอาเหยินไปก่อนลิวันโดทางซ้ายนะครับระยะไกลนี่ก็เป็น พาเวลเน็ตเวทเอาไปโยนแล้วกันนะโอเคนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับผมว่า full team นักเตะบัลลงดอร์นะครับผมจะออกมาเป็นยังไงไปดูกันเลยไป โอ้โหเลฟยาชินใส่ชุดนี้โคตรเท่มีหมวกด้วยโอ้โหโคตรเท่ <laughs> สุดยอด โคตรเท่เลยนะเลฟยาชิน โอเคนะครับผมก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะมาดูกันว่า full team นักเตะที่เคยได้บัลลงดอร์นะครับผมจะออกมาเป็นยังไงนะ คือแต่ละตัวนี่เทพทั้งนั้นเลยนะเพราะว่าเป็นนักเตะที่ เคยได้บัลลงดอร์คือนักเตะสุดโหดในยุคยุคนั้นนะครับผม มา โรนัลดินโญ่ คึงโชว์ไป ไปแล้วโรนัลดินโญ่ นี่หลุดเบสหลุดยิงโอ้โหเมสซี่อืมช็อตเบสเกือบไปแล้ว เกือบได้เน็ตเวทเปิดมาสวยๆ โดนโค้งมาสวยเน็ตเวท ลิวันโดเมสซี่ ยิงแม่งเลยตรงนี้อือคานาวาโร่ได้ปะ โอเคปล่อยออกไป เอาฟานได ฟานได คานาวาโร่มงคืนเลฟยาชินก่อน สวยงามยาชินมาให้เหยิน ลิวันโดเน็ตเวท เมสซี่ออกไปนี่เลยครับโรนัลดินโญ่มาแล้ว เราต้องไล่ลำ skill หน่อยเหมือนตอนที่เขาได้บัลลงดอร์ ดึงมาก่อน ยัดมาเมสซี่เรียบร้อยครับผมหนึ่งประตูต่อศูนย์ จากโรนัลดินโญ่เอ้ยจากเมสซี่ <laughs> แอสซิสต์เป็นโรนัลดินโญ่ <laughs> โอเคมาแล้วหนึ่งลูกนะครับผม มาแล้วหนึ่งลูกสุดยอด อือหือนี่แหละนักเตะบัลลงดอร์นะครับ <laughs> โอเคถ้าใส่ซีดานได้มันจะดีกว่านี้นะโอเคครับนำมาแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ โรนัลดินโญ่ ฟานได้มา ออกมาให้ยูเซบิโอ พี TC <laughs> ก็คือมันก็คือยูเซบิโอ <laughs> โรนัลโดอาร์เก้ามาแล้ว คือมาหนึ่งทีม้วนมาล็อกเข้าใน ยิงเต็มข้อโอ้โหเกือบได้วะ นิดนึง มาจัดเบส โยนมาดีกว่า เน็ตเวดอ้าวมาเทอุสครับเต็มข้อไปเลยเรียบร้อยครับผมสองประตูต่อศูนย์นะครับผมโลท่ามาเทอุส สุดยอดนะครับ นี่แหละเขาเรียกว่าทีมบอลลงดอ <laughs> เต็มข้อไปเลยนะครับผม สองประตูต่อศูนย์แล้วนะครับผม โอ้ตัว L ทั้งสองชื่อเลยนะโลท่ามาเทอุสกับเลโอเนลเมสซี่ เมสซี่ ไปแล้ว อาร์ เก้า อุ้ยโอ้โหเจอจิ้มเลย อาร์ เก้า เฮ้ยเอาใครยิงไปคลิกดีวะเยินยิง อ่าเน็ตเวด เน็ตเวดยิง โอ้โห ปุ๊บเลยไปนิดนึงเกือบได้ละ โยนมาเหยินเคลียร์ไปสวยเมสซี่สวนกลับหน่อย บังไว้ก่อน ออกมาให้เชฟเชนโก้เปลี่ยนตัวมาแล้ว เชฟเชนโก้ไปแล้วครับ เชฟเชนโก้ ล็อกเข้าใน โรนัลดินโญ่ ล็อกหนึ่งที skill เข้าในไปหลุดไหลมาให้โอ้โหเชฟเชฟเฮ้ยเฮ้ย เยิน เกือบได้แล้ว นิดเดียว สตอยคอฟ เฮ้ย ตัดต่อยคอฟ โอ้เอ้าโอ้โหจุดโทษ อืมมันทิ้งตัวสตอยคอฟไปดึงอืมมันทิ้งตัวในกรอบจุดโทษเลยอืมอะไรวะ ไม่น่าเลย เจอภูริสิทธิ์ทิ้งตัวแม่งเลยโอ้โหโดนดึงนิดเดียวมาครับเลฟยาชิน เราจะโชว์เซฟ ชึบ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  ยาชินโอ้โหเขายิงออกเอง <laughs> โอ้พุ่งถูกนะนะ เซฟได้แล้วนะลูกนั้นนะถ้ามันยิงเข้ากรอบอ่ะเออเอาสิละยาชินเจอยาชินเข้าไป ไอ้แมงมุม เลฟยาชิน ฟานบาเทน โอ้โหออกมาลูกนี้ให้โรนัลดินโญ่ คึงมาโอ้โหฟาวเลยครับ เจอความเทพไป โรนัลดินโญ่ โยนมาสวยๆโยนโค้งมาให้โลท่ามัตเทอุสเอ้ยตัวเล็กไปหน่อยวะ คิดว่าเป็นฟานบาเทนสตอยคอฟสวยงาม ออกมานี่ลิวันโด ลิวันโด ลิวันโดเอ้ยไม่ได้แล้วไปแล้วเสียบอล มาเทอุส เฮ้ยช่องนี้เลฟยาชินเซฟ โอ้โหไม่เซฟเลย <laughs> ใครวะนะใครยิงวะนะยาชิน ภูริสิทธิ์นี่หว่าโอเคโดนตีใครแตกแล้ว โอ้ไม่น่าไปเสียบอลลูกนั้นเลย มาฮิสโตสตอยคอฟ ล็อกอ้าวติด เอา มาเทอุสโอ้โหมาเทอุสยาชินก็โดนอีกลูกหนึ่ง สองสองแล้วอะไรวะน่ะ อยู่ดีหลังก็รั่วเฉยเมื่อกี้ยังเหนียวอยู่เลย โดนไปแล้ว <laughs> สองสองแล้วครับอะไรวะ เมื่อกี้ยังเหนียวอยู่เลย เห็นฟานบาเทนอยู่ข้างในโยนมาเต็มหัวโอ้โหไม่ได้ เฮ้ยเมสซี่ยังได้อยู่ มาให้เน็ตเวทโยนมาให้ฟานบาเทนมง โอ้โห ไม่เอ้ยมงออก ไม่ล้ำด้วยลูกนี้ เลโอเนลเมสซี่ เอา ลีวันโดเอาโอเคจบเกมไปนะเกมแรก สองสอง เฉยนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูกันเกมที่สองดีกว่านะครับผมไปไป โอเคมาอยู่กันที่เกมที่สองนะครับผมเกมแรกก็เสมอไปนะเกมที่สองมาเราจะชนะให้ได้ <laughs> มาเป็นถึงขั้น Ballon d'Or เลยนะครับ ลิวันโด มาโคฟานบาเทน เอามาบังบอลให้เมสซี่ยิง เกือบแล้วลูกแรกเกือบมา โรนัลโด มันไม่ ตักเผื่อไปไกลๆวะ ลิวันโดโอ้โหไม่ได้
มาแล้วครับ มาแล้วครับยิงไกลแล้วครับโอ้โหแม่งเอ้ยใครวะหน้าลูกากูเท้าซ้ายด้วย เล็บยาชินไม่เซฟเลย โอ้โห ยาชินกู มาแล้วโดนไปแล้วหนึ่งลูกนะครับ เอาหน่อยเอาหน่อย จอร์จเบส ไปแล้ว สวนกลับไปแล้วโรนัลโด โรนัลโดกับเมสซี่ เมสซี่ไปแล้ว เมสซี่ ล็อกมา โรนัลโด ปาดไปหนึ่งทีจะยิงจะยิง เฮ้ยได้อยู่ ไม่ได้แม่งเอ้ย โรนัลดินโญ่ ออกมานี่เลยโอ้โหลำพาด ยัดมาลูกนี้เอ้ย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 โอ้โหยาชินเซฟเอ้ยเรียบร้อย สองศูนย์ไป อือหือ สาเซฟได้แล้วแม่งตัวแม่งยังใหญ่เลยอับราฮัมมงกับคันนาวาโรเมื่อกี้มงกับจอร์จเบสด้วย <laughs> โอเคโดนไปแล้วสองลูก อะไรวะนั่น โอ้โหอ่าอ่า ไปละมาโคฟานบาเทน ทันหรือเปล่าทัน โยนแม่งเลย โรนัลโดมงย้อนๆโอเคครับผมมาแล้วตีไข่แตกลูกหนึ่ง <laughs> มงแบบกลับหลังก็มงเข้าได้นะครับผม <laughs> มงกลับหลังไปดิล่ะ โอ้โหมาละหนึ่งลูกกว่าจะได้แต่ละลูกช่างยากเย็นเหลือเกิน จิ้มแม่งเลยมันไส้ครึ่งบอลดีนัก จิ้ม มาเทอุสมาขอลูกนึงอีกลูกนึง อีกลูกนึง อีกลูกนึง มาแล้วฟานมาเทน ยิงโอ้โห โอ้โหอะไรว่ามันมาขนาดนี้แล้วพ่อแม่พี่น้อง เน็ตเวท เน็ตเวทยิงไกลเรียบร้อยครับผมแบบมั่วๆครับสองประตูต่อสอง เราต้องชนะเกมเนี้ย <laughs> มาแล้วพาวเวอร์เน็ตเวท มาครับโอ้โห นี่เลยหน้าตานักเตะ Ballon d'Or แต่ละคน <laughs> อย่างโกงหมดเลย
ไหลมา ล็อกมาหนึ่งทีด้วยแล้วยิง <laughs> โอเคสองสองแล้ว พาวเวลเนตเวด ลิวันโด ใครก็ได้มาเอาบอลหน่อยใครก็ได้ ปันไดโอ คานาวาโรมาเน็ตเวด โรนโด บาเทน บาเทน โรนัลโดยิงไกลมาเลยโอ้โหเกือบได้ มันเสาอะไรนักหนาวะ เกมนี้นี่หลายเสาแล้วเนี่ย มาเทอุสบังไว้ก่อนครับไม่ไม่แข็งแล้วครับแต่ว่ามีพลังแฝงดี โรนัลโด เมสซี่มาบาเทน บาเทนมาให้โรนัลโดโอ้โหจานไม่ฟาวเหรอวะ ไม่เอ้ยมันสกัดขาล้มเลยนะ ขอลูกหนึ่งจัน โรนัลดินโญ่มาเมสซี่ บาเทน มาให้โรนัลโด โอ้โหไม่ได้วะ โอเค จบเกมไปแล้วผมเสมอไปอีกแล้วสองสองเหมือนเกมแรกเลยนะครับผมโอเคเนาะ ก็ถ้าใครชอบใจคลิปแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม กดไลค์นะผมกด Subscribe และที่สำคัญนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้นะครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้เป็นประมาณนี้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับผมโอ้โห
Upside down.